จุดนัดพบของสำนักหยินหยาง ถึงจะบอกว่าที่นี่เป็นจุดนัดพบก็เถอะ แต่เราก็ยังไม่เห็นใครสักคน ท่านซางเซียนคงไม่ได้ทิ้งเราใช่ไหม แล้วไหนจะเรื่องนักฆ่าอีก ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวได้ยังไง ฮะ เจ้าคือศิษย์ของสำนักหยินหยางที่ชื่อว่าเซียวหวูใช่ไหม ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า นี่เขาเป็นใครกัน ทำไมอยู่ๆถึงเข้ามาหาเรากันล่ะ หรือว่า ยินดีที่ได้รู้จัก ตัวข้านั้นมีนามว่า จือหยาน เป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่ สวัสดีท่านจือหยาน ข้าไม่เคยเห็นใครสวยเท่าท่านมาก่อนเลย ถึงเราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็เถอะ แต่เขาก็เป็นถึงหัวหน้าของที่นี่ และควรจะชมเขาไว้ก่อนจะดีที่สุด ข้าขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะ ข้าไม่ชอบ พวกผู้ชายที่ชมผู้หญิงไปทั่วเพื่อหวังสร้างฮาเร็มหรอกนะ เอ๊ะ นี่ท่านเห็นข้าเป็นคนยังไงกันล่ะเนี่ย เรื่องนั้นเป็นยังไงก็ช่าง แต่เจ้าน่ะ พอรู้สถานการณ์ของตัวเองบ้างไหม ที่ข้าโดนตั้งค่าหัวอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเรื่องนี้ข้ารู้แล้ว ข้าไม่นึกเลยว่ารางวัลจะเยอะขนาดนั้น ถูกตั้งมาให้ข้าไอ้เด็กเนี่ยนะ แต่ช่างมันเถอะ แต่เราก็เป็นถึงระดับหัวหน้าในองค์กร บุปผาทมิฬ เราไม่อยากเอามือไปแปดเปื้อนเพื่อที่จะฆ่าเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาหรอก ข้าให้เจ้าเลือกวิธีตาย เพราะข้าไม่อยากจะทรมานเจ้าหรอกนะ เซียวหวูกำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น น้องเซียวหวู เรากลับสำนักกันเถอะ แล้วคนคนนี้คือใครล่ะ ข้าคือนักฆ่ามืออาชีพที่จะมาฆ่าน้องเซียวหวูของเจ้ายังไงล่ะ ถ้าเจ้าไม่อยากตายก็หุบปากไปซะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ถอยไป พลังลมปราณรุนแรงอะไรเช่นนี้ เห็นพลังของข้าแล้วหรือยังล่ะ ถ้ามาขัดขวางแล้วก็ ข้าจะฆ่าล้างทั้งตระกูลของเจ้าทิ้งซะ แล้วเจ้าน่ะเลือกได้หรือยังว่าจะตายยังไง เธอคนนี้แข็งแกร่งมาก ถ้าเราหนีก็คงจะหนีไม่พ้นแน่ ถ้างั้นเราคงต้องลองใช้วิธีนี้ดู ข้านั้นตกหลุมรักท่านตั้งแต่แรกพบ ถ้าข้าจะตายแล้วก็ข้าขอตายด้วยฝีมือของท่าน ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะเป็นราชาแห่งฮาเร็มแล้วก็ต้องสารภาพรักแบบกระทันหัน จะได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องลองเสี่ยงดู ดูจากปฏิกิริยาของเธอแล้วชีวิตเราคงจบเพียงเท่านี้งั้นสิ ได้ผลเฉย ข้าเป็นนักฆ่ามืออาชีพข้าจะไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับงาน เจ้าก็รีบๆเลือกแล้วก็ตายไปได้แล้ว เธอคนนี้อ่านแผนของเราออกงั้นเหรอ เราจะต้องตายแล้วจริงๆเหรอ เปิดถุงนี้ซะถ้าถูกบังคับให้ฆ่าตัวตาย จดหมายกับแหวนงั้นหรือ ในแหวนนั้นมีหินวิญญาณอยู่ถ้าต้องการใช้ให้ท่องคาถาต้องการเท่าไหร่ข้าจะจ่ายให้สิบเท่า อีกฝ่ายเป็นนักฆ่าถ้าจ่ายเงินให้จำนวนสูงกว่าคงจะไม่โดนฆ่างั้นสินะ ท่านจือหยาน ถ้าต้องการเท่าไหร่ข้าให้ท่านเป็นสิบเท่า ข้านั้นเป็นนักฆ่ามืออาชีพ ใครจ่ายมากกว่าข้าจะทำงานให้คนนั้น เงินฟาดหัวแค่นี้ก็พองั้นสินะ โอ้โห ในแหวนวงนี้มีหินวิญญาณตั้งหนึ่งแสนก้อนแน่ ท่านจือหยางพอใจหรือยังครับ แน่นอนตอนนี้ เจ้าคือผู้ว่าจ้างของข้าเจ้าอยากให้ข้าไปจัดการใครหรือเปล่า ข้าไม่ต้องการจะฆ่าใคร แต่ว่าท่านนี่พูดเหมือนกับว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องง่ายอย่างนั้นแหละ ทำไมเขามองเราแบบนั้นล่ะ ข้าเป็นนักฆ่ามืออาชีพนะถ้ารับเงินมาแล้วไม่ทำงานมันจะเสียชื่อ ข้าไม่ต้องการฆ่าใครจริงๆล่ะหรือว่าเจ้าต้องการ ให้ไปเป็นคนรักของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่คู่ควรแก่ข้าแต่เขาก็รวยถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังไม่มากแต่เขาก็รวยถึงดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ไม่มีอะไรดีแต่เขาก็รวย แล้วทำไมอยู่ๆเด็กนี่ถึงดูหล่อขึ้นมาล่ะ นี่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าตัดสินใจแล้วข้ายอมรับคำสารภาพรักของเจ้า นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้านี่ฮอตจริงๆเลยนะเซล ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองด้วย เดี๋ยวข้า จะเอาไปบอกศิษย์พี่หญิงให้นะน้องเซล ทุกคนคือว่าข้าไม่ได้อยากจะสารภาพออกไปจริงๆนะ อันตราย <laughs> ตอนนี้ข้ารู้สึกดีใจมากจริงๆ และคุ้มค่ามากที่สารภาพออกไป พี่สาวผมขอโทษนะครับ ผมไม่มีทางเลือกจริงๆ โอ้ ตอนนี้ท่านดูสวยมากจริงๆ นี่แหละคือความงามที่แท้จริงของข้า เจ้าเห็นแล้วสินะ จือหยาง นับตั้งแต่วันนี้เราทั้งสองจะเป็นคนรักกัน พริ้ง ทำไมหน้าอกเราถึงรู้สึกเจ็บแปลกๆจัง เกิดอะไรขึ้นกับเซียวหูหรือเปล่านะ นี่คือของขวัญสำหรับการอยู่เป็นพยานให้กับข้าและเซียวหูนะ นี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เราได้หลังจากเข้ามาในสำนักหยินหยางเลยนี่ ว่าที่ภรรยาของน้องเซียวหูนี่เป็นคนดีจริงๆ ได้ผู้หญิงมาเข้าฮาเร็มอีกคนหนึ่งแล้วดีจริงๆ วันถัดมา จือหยาง คุณใส่ชุดนี้แล้วดูสวยจริงๆนะ คุณก็เหมือนกันนะเซียวหู ข้าตามหาเจ้ามาตั้งหนึ่งวัน แต่เจ้าดันมาอยู่ที่นี่กับผู้หญิงเนี่ยนะเซียวหู ดูเหมือนจะมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นแล้วสินะ ข้าละอิจฉาเจ้าเซียวหูมันจริงๆ มีแต่สาวสวยเข้ามาหามันตลอดเลย แต่ว่า ทั้งสองคนนั้นเก่งพอๆกันเลย หวังว่าคงจะไม่สู้กันตรงนี้เพราะแย่งเซียวหูหรอกนะ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ หนีเร็วทุกคน พวกเขากำลังจะสู้กันแล้ว สำนักซูซาน ข้าละคิดไม่ถึงจริงๆว่าซางเซียนจะโหดได้ถึงขนาดนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าข้าจะมาช้าไปสินะ ข้าขอโทษด้วยละกัน เดี๋ยวเจ้าจะหาว่าข้าไร้น้ำใจ ข้าเลยเตรียมยาบำรุงมาให้แล้ว กินยานี่แล้วพักสักสองสามเดือน ก็จะแข็งแรงดีเลยล่ะ ข้าขอโทษเจ้าด้วยนะ ข้ารู้สึกผิดจริงๆ นี่เจ้าเป็นใคร แล้วทำไมถึงต้องมาโจมตีกันด้วยล่ะ ข้าต่างหากที่ต้องถามเจ้าว่าทำไมถึงมายุ่งกับเซียวหู เซียวหูมาสารภาพรักกับข้าก่อนนะ แล้วข้าก็ตอบตกลงก็แค่นั้น สารภาพ เป็นการต่อสู้ที่น่ากลัวจริงๆ นี่เซียวหูเจ้าไปสารภาพรักเขาก่อนจริงหรือเปล่า ก็ผมไม่มีทางเลือกนี่ครับ นี่เจ้าเห็นยายนั่นสวยกว่าข้าอีกงั้นเหรอ เจ้าคงอยากตายเต็มที่แล้วสินะ แต่ก็เอาเถอะ ข้าแค่อยากมาเตือนว่าเจ้าอย่าลืมคำสอนของศิษย์พี่ของเจ้าล่ะ จงแข็งแกร่งขึ้นซะ ก่อนที่จะสร้างฮาเร็มอย่าให้ความรู้สึกอะไรก็ตามมาควบคุมเจ้า ผมจำได้อยู่แล้ว แต่ว่าทำแบบนี้ มันเหมือนไม่อยากให้เรามีฮาเร็มอย่างนั้นแหละ อย่างน้อยมันก็เป็นความฝันที่ข้าอยากจะให้มันเป็นจริงนะ ข้าผิดหรือไงที่ผู้ชายอย่างเราอยากจะมีฮาเร็ม เซียวหู ข้าก็เคยผ่านความรู้สึกแบบนี้มาก่อน ข้าเข้าใจเจ้าดีเลยล่ะ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ เจ้าก็จงแข็งแกร่งขึ้นซะ เพื่อจะได้มีฮาเร็มยังไงล่ะ พวกเขาเหมือนคนเป็นบ้า แต่ทำไมเราถึงเข้าใจความรู้สึกของพวกเขากันล่ะ ถึงเวลาที่เซียวหวูจะกลับมาแล้วสินะ หวังว่าเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ ผมกลับมาแล้วครับ พี่สาว ผมไม่ได้มีฮาเร็มนะ แค่มีแฟนสองคน สวัสดี ข้าเป็นแฟนของเซียวหวู ข้าชื่อจือหยาน ฮู้ฮู้ ข้าเองก็เป็นแฟนของเซียวหวูเหมือนกัน นี่ พวกเจ้ากำลังทำอะไร พี่สาวเข้าใจผิดแล้ว ซางเซียนไม่ได้เป็นแฟนของผมนะ สงสัยพี่ต้องเตือนสติน้องชายที่แสนน่ารักของพี่สักหน่อยแล้วล่ะ พี่สาวใจเย็นก่อน พี่กำลังจะเข้าใจผิดนะ ข้าเตือนเจ้าไปแล้วว่าอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆ แต่เจ้ายังไปมีแฟนข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้มาหลอกลวงเจ้า ก็เธอไม่ได้เลือกผู้ชายที่หน้าตาผมจึงขอเธอเป็นแฟน ใช่แล้วล่ะ ข้าไม่ได้เลือกผู้ชายที่หน้าตาหรอกนะ เพราะว่าข้าเลือกจากความรวยยังไงล่ะ ก็ยังดีที่เจ้ายังพูดความจริงออกมา ถึงเซี่ยวหูจะไม่ยอมรับข้า แต่ข้าอยากเป็นแฟนของเขานะ ซางเซียน แล้วแฟนเก่าของเจ้าล่ะ ช่างหัวมันดิ ทำไมข้าจะต้องไปสนใจมันด้วย แฟนคนหนึ่งของข้าของเจ้า ก็เลือกเจ้าเพราะเงิน ส่วนอีกคน ก็เพราะอยากแก้แค้น ผมไม่สนหรอก แค่มีแฟนก็พอแล้ว เจ้าพวกนี้เป็นบ้ากันหมดไปแล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่าข้าคงต้องบอกความจริงกับเจ้าแล้วสินะ เซียวหู เจ้าอายุยี่สิบปีใช่ไหม แต่ซางเซียนน่ะ อายุสามร้อยกว่าๆแล้วนะ รู้หรือยัง สามร้อย เซียวหู ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังคบกับยายแก่อยู่นะ <laughs> เจ้าก็ทำเป็นพูดไป แล้วเจ้าอายุเท่าไหร่กันล่ะ ข้ายังไม่ขึ้นหลักร้อยหรอกนะ อายุของข้าแค่เก้าสิบเอง เก้าสิบ กำลังตกใจ ทีนี้รู้หรือยังว่าโลกใบนี้มันน่ากลัวแค่ไหน ข้าขอโทษ ถ้าคำพูดบางคำที่ล่วงเกินท่านไป ได้โปรดยกโทษ และให้อภัยข้าด้วย ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าโลกใบนี้มันน่ากลัวแค่ไหน ผมขอโทษที่ไม่เชื่อฟังพี่สาวนะครับ ดูเหมือนว่าเซียวหูจะชอบผู้หญิงอายุประมาณหกสิบปีงั้นเหรอ พวกเราคงแก่เกินไปงั้นสินะ ถ้าข้าอายุหกสิบปี เซียวหูอาจจะชอบข้าจริงๆก็แล้วก็ได้ ข้าอายุแค่หกสิบ ไม่ต้องอิจฉาข้าหรอกนะ พวกป้าๆทั้งหลาย ยี่สิบ อายุหกสิบบวก อายุสามร้อยบวก อายุเก้าสิบบวก โลกนี้มันช่างโหดร้าย หลังจากนี้ข้าจะไม่ดูผู้หญิงจากหน้าตาอีกแล้ว กำลังสงสัย ทำไมพวกเจ้าถึงเข้ามายุ่งกับเซียวหูด้วย ข้าแค่อยากได้เงินไม่มีเจตนาอย่างอื่นจริงๆ แล้วเจ้าน่ะคงไม่ได้เอาเซียวหูไปแก้แค้นแฟนเก่าของเจ้าหรอกนะ ข้าก็แค่หยอกล้อเจ้าเล่นอย่าคิดมากเลย <laughs> ชื่อเว่ย เจ้ายังอ่อนต่อโลกใบนี้มากเกินไป ดูเหมือนว่าตอนนี้คงจะต้องแข่งกันแล้วสินะ ถ้าใครอยากได้เซียวหูมาครอบครอง <laughs> รอบนี้เซียวหูเจ้าอาจจะโชคดี แต่รอบหน้า ข้าจะให้เซียวหูมันตายให้ได้ ข้าขอสัญญา เขาคงจะกลับมาแล้วใช่ไหม ถ้าเขาหิวเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละ อย่างนั้นหรอกเหรอ ข้าขอลาล่ะ พวกเจ้าก็กลับไปทางที่พวกเจ้ามาเถอะ เดี๋ยวก่อน ทีนี้พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ งั้นเรามาร่วมมือทำให้เซียวหูเป็นของพวกเราดีไหม ข้าเห็นด้วย ตอนนี้เรายังวางใจไม่ได้ เพราะพวกนั้นต้องร่วมมือเอาเซียวหูไปจากเราแน่ อีกด้านหนึ่ง การสนทนาระหว่างซางเซียนและจือหยาน ฮะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ที่จริงแล้ว ข้าตกลงละหลุมรักเซียวหูตั้งแต่เขามาสารภาพรักกับข้าแล้วล่ะ ไหนเจ้าบอกว่าสนใจแค่เงิน นั่นก็แค่ข้ออ้างที่ให้ที่อยู่ข้างๆเซียวหูต่างหาก เจ้านี่ไร้เดียงสา มากกว่าที่ข้าคิดซะอีก ตาเจ้าเล่าบ้างแล้ว เรื่องที่บอกว่าเซียวหูหน้าตาเหมือนแฟนเก่าของอะไรเขานั่นน่ะ ได้สิ แต่ว่าเรื่องมันยาวหน่อยนะ เจ้าสัญญาว่าจะอยู่กับข้าตลอดไปได้ไหม เขานั้นชื่อว่าฉวนปู้ เขาเป็นคนที่สัญญาว่าจะอยู่กับข้าไปจนวันตาย ฮาเร็มในวัยเด็ก เดี๋ยวก่อน ฮาเร็มในวัยเด็ก นี่มันอะไรกัน ข้ามีแฟนสิบคนตอนเด็กยังไงล่ะ นี่ไม่เรียกว่าฮาเร็มหรอกนะ ต้องเรียกว่าเจ้าชู้ ถึงจะถูก ข้านั้นรักฉวนปู้มาตลอดเป็นเวลาสิบปี แต่ว่า เรื่องนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ข้าเคยถามเจ้าว่าถ้าแฟนทั้งสิบคนของเจ้าตกน้ำเจ้าจะเลือกช่วยใคร แต่เจ้าลังเลแปลว่าเจ้านั้นไม่ได้รักข้าจริงๆ ถึงข้าลังเล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่รักเจ้าสักหน่อยนี่ และหลังจากวันนั้นฉวนปู้ก็ได้ทิ้งข้าไป แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครน่ะ มันคือนางผู้หญิงที่แย่งชวนปู้ฉวนปู้ไปจากข้า ดังนั้นข้าจึงสัญญากับตัวเองว่าถ้าข้าเจออีนางนั่นหรือว่าฉวนปู้ที่ไหนก็ตาม ข้าจะฆ่ามันที่นั่นให้จงได้ แบบนี้แปลว่าเจ้าตัดสินใจตัดใจจากฉวนปู้ได้แล้วสินะ ไม่หรอก เพราะว่าข้าเจอเซียวหูเมื่อไม่นานมานี้ทำให้ข้าได้รู้สึกตัวว่าข้านั้นยังรักเขาอยู่และข้านั้น ข้าต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา ถ้าหากว่าเจ้าคิดจะแย่งเซียวหูไปจากข้าแล้วก็ ข้าจะไม่รับประกันชีวิตของเจ้าหรอกนะ เจ้าสามารถแย่งเงินทองหรืออะไรก็ตามในชีวิตของข้าไปได้ แต่รักแรกของข้านั้นเจ้าไม่สามารถแย่งไปจากข้าได้หรอกนะ เอ๋ อายุตั้งเก้าสิบแล้วยังไม่เคยมีความรักอีกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ยังดีกว่าคนที่หมกมุ่นในความรักอย่างเจ้าก็แล้วกัน ข้าแค่หยอกเจ้าเล่น อย่าคิดมาก ถือว่าเราร่วมมือกันอยู่ ข้าจะปล่อยไปละกัน เจ้าสนใจให้ข้าช่วยสอนเรื่องการบำรุงผิวพรรณของเจ้าไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่เลย ถ้าได้ก็ดี รักแท้นั้นไม่เกี่ยวกับอายุ เราไปลุยพิชิตหัวใจของเซียวหูกันเลย ลุยเลย อะไรกันคะเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เสี่ยวเฟยเฟิงสถานที่รวบรวมหญิงสาวของนิกายหยินหยาง ผู้อาวุโสในสำนักหยินหยาง ซุนเซียนเซียน แสงจันทร์ในยามค่ำคืนนั้นเหมือนความอ่อนโยนของหญิงสาว ร้อยปีที่ผ่านมาเจ้าเป็นคนแรกที่กล้ามาแอบดูข้าอาบน้ำ ใจเย็นก่อนนะครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผู้อาวุโสคะ คนนี้เขาเคยหลอกพวกเราด้วยค่ะ หืม เจ้าบังอาจมากนะ ที่มาหลอกลูกศิษย์ของข้า นั่นมันก็เป็นความเข้าใจผิดเหมือนกัน ข้าไม่ได้อยากจะหลอกจริงๆนะ ว่าแต่สถานการณ์มันบังคับให้ข้าต้องทำแบบนั้นจริงๆ พี่สาว ผมเข้าใจที่พี่สาวเตือนไว้แล้วล่ะ ว่าห้ามมีฮาเร็ม จนจะแข็งแกร่งหมายถึงอย่างนี้เองสินะ ทุกคนคะ ทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันอยู่นะคะ มีนางฟ้ามาช่วยแล้ว ไปยี่ ที่เจ้าบอกว่าพวกเรากำลังเข้าใจผิด เจ้าหมายความว่ายังไง คนคนนี้คือเซียวหวูเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เซินเหลินค่ะ โอ้ เป็นลูกศิษย์ของตาแก่นั่นงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะเข้าใจผิดกันจริงๆ ข้าดีใจนะ ที่แก้ความเข้าใจผิดได้ แต่ว่าทำไมมันถึงง่ายจังเลยล่ะ <laughs> เซียวหวู เจ้าไม่รู้ชื่อเสียงของเจ้าจริงๆงั้นเหรอ ก็เจ้าน่ะชอบผู้ชายแก่ๆกล้ามใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นที่อยู่บนเรือบินข้าได้ยินนะ นี่พวกเขาเชื่อว่าข้าไม่ชอบผู้หญิง จริงแล้วใช่ไหม เรื่องเมื่อกี้ข้าขอโทษด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนี่นา แต่ว่าเจ้าช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม ช่วยอะไรงั้นเหรอครับ ตาแก่เซินเหลิน ถ้าเจ้าไม่อยากให้ข่าวของลูกศิษย์ของเจ้าเผยแพร่ออกไปแล้วก็ เอายาฟื้นฟูลมปราณมาให้ข้าสองขวด ผู้หญิงในโลกนี้ทำไมช่างโหดร้ายกันเหลือเกิน อยากจะทำอะไรก็ทำข้าไม่สนใจเจ้านั่นหรอก ว่าจะเป็นยังไง ยาแค่สองขวดแค่นี้เพื่อช่วยชีวิตลูกศิษย์คนนี้หน่อยไม่ได้หรือไง ไม่ให้ ไม่สนใจ ไม่ช่วยด้วย นี่เจ้าไปทำอะไรให้อาจารย์ของเจ้าโกรธได้ขนาดนี้เนี่ย อาจารย์คะ หนูก่อลมปราณได้โดยไม่ต้องใช้ยาก็ได้ค่ะ ไม่ได้หรอกไปยี่ เราก่อลมปราณล้มเหลวแล้วก็ อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ มิน่าล่ะพี่สาวถึงให้เรากินยาเยอะซะขนาดนั้นที่แท้ก็ป้องกันอันตรายไว้นี่เอง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเธออายุยี่สิบเท่าเรา แถมโคตรจะน่ารักเลยเว้ย เธอต้องการความช่วยเหลือนั้นเราก็ต้องช่วยเธอให้ได้ที่บ้านของพี่สาวน่าจะยังมียาเหลืออยู่ถ้าเจ้าอยากได้ยาสนใจไปเอาที่บ้าน พี่ข้าไหม นั่นมันยาของข้า เจ้าต้องเอามาให้ข้าสิไม่ใช่เอาไปให้จีบหญิง สามสิบนาทีต่อมา ข้าขอบคุณนะ ที่เจ้าช่วยข้าไว้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เธอน่ารักมากเลยดูเหมือนว่าเราจะตกหลุมรักเธอซะแล้วสิ ทำไมเราถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเขาจังเลย เหมือนราวกับว่าชาติที่แล้วเราเป็นคนรักกันอย่างนั้นแหละ และแล้วหนุ่มสาวก็ได้แอบปิ๊งกัน ใครอีกเนี่ย คือว่า เธอเป็นแฟนของผมและตอนนี้ต้องการยาฟื้นฟูลมปราณพี่สาวพอจะช่วยผมหน่อยได้ไหม ข้าเลยอยากจะฆ่าเจ้าจริงๆเลยเซียวหู แถมเจอกันแค่แป๊บเดียวก็ตกหลุมรักกันแล้วงั้นเหรอ เธอเป็นใครกันแล้วมีจุดประสงค์อะไรกันนะ ช่างมันก่อนก็แล้วกัน ถ้าเธอหักหลังเซียวหูก็แค่ฆ่าเธอก็พอการจะเป็นคนรักที่ดีนั้นต้อง ต้องไปสำรวจเส้นทางแห่งความรักสนใจจะไปด้วยกันไหมล่ะเซียวหู ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมง่วงแล้วอยากจะนอนมากกว่า งั้นเราก็นอนด้วยกันไปเลยเป็นไง พี่สาวช่วยผมด้วย ถ้าเจ้าขอร้องให้ข้าช่วยข้าก็จะช่วยเจ้าเอง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็นอนด้วยกันไปเลยสามคนเป็นไง ไม่มีวัน แต่ว่าข้าลืมบอกไปว่าข้าแอบใส่ยาพิษลงไปในน้ำชาด้วยแหละ ตอนนี้เจ้าควรไปหายาแก้พิษก่อนนะ ซางเซียน ข้าคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันซะอีก ตั้งแต่เจ้าเข้ามายุ่งกับเซียวหวูเจ้าก็ไม่ใช่เพื่อนของข้าแล้วล่ะ ทำไมเจ้าถึงต้องวางยาด้วยล่ะ ตามจริงยานั่นมันจะช่วยซางเซียนในการรวบรวมลมปราณเพื่อทะลุเข้าสู่ขั้นต่อไปได้น่ะ เจ้านี่ใจดีจริงๆเลยนะ ฉือเว่ย เซียวหวูมานี่สิ มีอะไรเหรอครับพี่สาว ตามจริงเซียวหวูน่ะ ถ้าไม่หอมแก้มก่อนนอน เจ้านี่จะนอนไม่หลับน่ะ เจ้าไม่อยากลองบอกฝันดีเซียวหวูแบบใหม่ๆดูบ้างเหรอ ให้ข้าหอมแก้มเซียวหวูได้จริงๆงั้นเหรอ เยี่ยม แล้วก็ที่มือของข้านั้นมียาพิษเคลือบอยู่ด้วยนะ ถ้าเจ้าไม่รีบไป ระวังจะไม่ทันการเอานะ ถ้าไม่รีบ เจ้าจะได้ตายจริงๆแน่ ท่านนักฆ่ามืออาชีพ เจ้าเอาความรู้สึกของข้ามาล้อเล่นแบบนี้ได้ยังไง ข้าก็ไม่ได้อยากจะคิดหรอกนะ ว่าผู้หญิงที่อายุเกือบจะร้อยปี จะไร้เดียงสาแบบนี้น่ะ ข้าขอถอนคำพูดที่บอกว่าเจ้าใจดี พี่สาว พี่ไม่ได้จะฆ่าเขาจริงๆใช่ไหม โดนยาพิษแค่นี้เธอไม่ตายหรอก ต้องเอาไปเผาถึงจะได้ตายจริงๆ พี่สาวอย่าทำแบบนั้นนะครับ ตอนนี้พี่สาวมากน่ากลัวมากเลย อะไรกัน เจ้าจะยอมปล่อยให้นักฆ่า ที่จะฆ่าเจ้าก่อนหน้านั้นงั้นเหรอ เจ้าน่ะ รีบไปล้างหน้าแล้วก็กินยาแก้พิษในตู้ซะ แล้วก็ในอนาคตพี่จะรอดูฮาเร็มของเจ้าอยู่นะ บางทีเจ้าอาจจะรักเซียวหวูจากใจจริงๆ ข้าขอโทษด้วย แต่ข้าจำเป็นต้องทำ เอาไว้ไปเจอกันในชาติหน้า เอาละกันนะ อย่าทำนะ พี่สาวทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะครับ หรือว่าพี่สาวกำลังทดสอบเราอยู่หรือเปล่านะ ข้าไม่สามารถอธิบายให้เจ้าฟังได้ แต่ข้าทำไปเพื่อประโยชน์ของเจ้า ถอยไป พี่สาวอย่าทำแบบนี้เลยครับ นี่เราเป็นอะไรไป ความรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว เราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อซิวเซียวอู่กลับมา พี่สาวดูเหมือนว่าพี่สาวจะโดนพิษของตัวเองไปนะครับ นี่มันไม่ใช่พิษหรอก มันอยู่ในร่างกายของข้า แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ข้าต้องจัดการเจ้านักฆ่านั่นให้ได้ พอได้แล้ว เจ้าควรพอได้แล้วก่อนที่เจ้าจะบาดเจ็บไปมากกว่านี้ ทำไม เพราะว่าเจ้าเป็นศิษย์ของข้า เจ้าก็ควรจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้า และก็ตอนนี้จิตใจของเจ้ากำลังแปรปรวน มันจึงทำให้เจ้าบาดเจ็บยังไงล่ะ เดี๋ยวข้าจะเอานางไปรักษาเอง ส่วนเจ้าก็ไปพักรักษาตัวเองซะ